เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องเฌอเบ็ท Funny วันนี้นะคะแม่อูมีปืนมาให้น้องเฌอเบ็ทนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นกับเพื่อนๆกัน ให้เฌอเบ็ทยิงเพื่อนไล่เพื่อนๆนะ โอเคไหม อันนี้ก็บอกอันนี้ของใครคะ
หนูจะเอาไว้
อ่ะไม่ได้ค่ะ อันนี้ของน้องเฌอเบ็ทนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อนๆกัน เราไปตามหาเพื่อนๆกันเร็วไป
Okay.
เพื่อนๆคะมานี่เร็ว มายืนเรียงกันตรงนี้ให้แม่อูดูหน่อยเร็ว อ่า อันนี้เฟอร์บี้ของเฟอร์บี้มีอะไรคะ
จ้ามารู้อยาก้เล่นปืนอ่ะ
โอ มีดาบแบบเท่มากเลยนะคะ ของเฟอร์บี้ แล้วของน้องเฌอเบ็ทมีอะไรคะ โอ้ ออมเล็ตปืนออมเล็ตอยู่นี่ ออมเล็ตปืนออมเล็ตอยู่นี่ค่ะ นี่นะอ่ะไปยืนยืน อะไรออมเล็ต
เหมือนน้อง
ก็ปืนออมเล็ตไงเป็นไรอะ เดี๋ยวออมเล็ตเป็นไรเดี๋ยว
ตอนนี้มันปืนลูกอ่ะ
ก็รู้แล้ว ขอน้องขอน้องดีๆก่อน ขอน้องดีๆ
เธอไปขอได้ไหม
ไปของพี่ออมเล็ตค่ะ ของพี่ออมเล็ตค่ะลูก ไม่ได้ครับลูกของของเพื่อน อ่าคืนแล้วนะอ่ะเลี้ยงต่อแถว ออมเล็ตต่อแถว อ่ะออมเล็ตยืนตรงนี้นะเฟอร์บี้ถอยหลังไปหน่อยค่ะ อ่าน้องเฌอเบ็ทคืออันนี้ทำไมอ่ะ
อินนี่
อันนี้ของน้องของน้องไง ไม่เอาหรอ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ อันนี้สวยสุดแล้วนะ
สวยสุดนะ
เออ แล้วของของพี่นัทมีอะไรคะ ของพี่นัทมีอะไร มีมีดดาบ
มีบี้ตา
โอ้ทำไมเท่จัง
เอาไว้
เท่จังเลย
มี
เท่จังเลยอะทำไม
มีมีตังลวด
ปีปีตังลวด
เอาไว้ เอาไว้จับโจร
เอาไว้จับโจรนะ โอเค โอเค เดี๋ยวไปดูต่างๆต่างๆมีอะไรคะอู้ดูกระบอกใหญ่มากเลย กระบอกใหญ่มากเลยอะของต่างๆอะไหนไปยืนต่อแถวยืนยืนเรียงแถวให้แม่อุ้หน่อยอาเชเบตแล้วของน้องอังเปามีอะไรคะลูก น้องอังเปามีปืนไหม
มีรถค่ะนี่อันนี้
ไหนน้องอังเปามีอะไรเนาะ
นี่อ่ะ มีปืน
อ่า น้องอังเปานี่ น้องอังเปามีปืนสีแดงด้วยนะคะ ไหนยืนต่อแถวให้แม่อุดูหน่อยเร็ว ยืนหน้ากระดานหน่อยลูก ยืนต่อหน้ากระดานให้หน่อยนะ ไม่ใช่ต่อต่อหน้ากระดานสิลูก
โอ้ยจะมีแต่ผู้หญิงอะ
อ่า น้องเชเบตถือปืนแล้ว น้องเปาเขายังมีเลย
นัดนัด
ของน้องน้องนัทเท่มากเลยนะคะอ่ะยิ้มหวานแล้วยิ้มหนึ่งสองสามอ้าวแล้วคนนี้เป็นอะไรอ่ะลูกไม่ได้ของน้องลูกของน้องครับ แล้วคนนี้เป็นอะไรคะ
ตังเอามีดให้เขาดิ
นี่พี่ๆเขารอแล้วนะ
เอามีดให้เขา
อ่ะพี่นัททุกคนไปอยู่ในสนามเลยค่ะ ไปประจำที่เลย ไปประจำที่เลยค่ะ น้องอังเปาไปหาพี่พี่เฟิร์นเร็วลูกไปเร็ววิ่งก่อนเร็ว ไปเร็วรถมาครับ ไปเร็ว อ่า ทุกคนทำอะไรกันดีคะทำอะไรกันดี
เฮ้ยจามี่
เล่นเล่นเล่นอะไรดีนะ เล่นซอมบี้
จามี่
อ่า ใครเป็นซอมบี้คะ
คนที่ไม่มีปืน
คนที่ไม่มีปืนมาอันนี้ครับ มาหนูมาเป็นซอมบี้ให้พี่หน่อย ให้พี่หน่อย อุ้ยอุ้ยตาย
แป๊บเดียวนะ
อุ้ยตายน่าเกลียด
ขอเล่นแป๊บเดียว
หนูมาเป็นซอมบี้ให้ ให้พี่หน่อย
ขอเล่นแป๊บเดียวนะเพราะว่าจะหมดเวลาแล้วเนี่ย
โอเค โอเคครับ โอเค
ใกล้ใกล้จะถึงสิบสองแล้ว
อังเปา อังเปา ไปเร็วไปเร็วอ่ะใครเป็นซอมบี้เล่นยังไงคะ
มีมีคนที่ไม่มีคนเหมือนเจอพ่อยคืออะไร
อ่ะเล่นยังไงคะลูกเล่นยังไง
เหมือนเหมือนน่าจะลองเล่นไงคือไปเป็นคนหนึ่งคน หนึ่งแล้วก็กลายเป็นซอมบี้
โอเคโอเค
Okay.
เข้าใจไหม เข้าใจไหมน้องชื่ออะไรนะออมเล็ต
อินดี้
น้องอินดี้ เข้าใจที่น้องอินดี้พูดไหมทุกคน
อันนี้คือชื่อเล่นนะนี่คือชื่อเล่น
ถ้าใครจับได้คน อ๋อ น้องอินดี้นะ น้องอินดี้อ่ะ
อ๋อดินี่
อ่ะไป จับเร็วลูกไป ยิงด้วยนะ ยิงด้วยนะ ไปยิงอินดี้แล้ว ห้ามออกสนามนะลูก ห้ามออกสนามนะ ใครจับอินดี้ได้คนนั้นชนะนะ <laughs> อย่าแกล้งเพื่อน อย่าทำเพื่อนแรงนะลูก ทำเพื่อนแรงไม่ได้นะ
จับได้แล้ว
กุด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 แล้วจับจับจับเขาได้ไหม
ขาเลย
ได้ได้จับได้ครับ จับเบาๆนะลูกจับเบาๆนะ
จับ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 
เล่นกับเล่น
ให้เขาเป็นอ่ะ
อ่ะพี่นัทเป็น พี่นัทเป็นบ้างนะ ไปวิ่ง วิ่งจับแล้ว จับเพื่อนแล้ว
ไม่จับ
จับจับจับ
คือเหมือนอย่างเงี้ยติดเชื้อกันให้หมดก่อนไง
โอเคโอเคโอเค มาทางนี้แล้ว มาทางนี้ก่อนลูก นี่นะคะ ก็ให้เขาไล่เป็นซอมบี้นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ ลุกค่ะ ลุกค่ะ พี่นัทจับแล้ว จับ
ไปกับสามคน
จับแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้ว
ลาดลาดนี่เป็น นี่เป็นเหนือ
ออดี้เป็นไหม
นี่
อินดี้เป็นหรือเปล่า
นี่นี่อยากให้มันลองเป็นไง
อ๋อ
คือแปะคนนั้นคนนั้นก็เป็นคนเดิมก็เป็น
อ่า โอเค
อยู่
ตั้งๆโชว์โชว์โชว์ปืนหน่อย
ติดเชื้อกันทั้งหมดไง
โชว์ โชว์ skill ปืนหน่อย
เชื้อกันทั้งหมด
เป็นไงคะ ยิงเลยค่ะอุ้ย ไป ทุกคนไปยิงกันแล้ว ไปยิงกันแล้วลูก
ติดเชื้อกันทั้งหมดก่อน
พี่นัท
ติดเชื้อ
พี่นัท พี่นัทครับ แม่อูจะไป พี่นัท พี่นัทครับ พี่นัท พี่นัทครับ เอายิงเลย เฟอร์บี้จัดการ เฟอร์บี้อย่าทิ้งดาบ ทิ้งดาบไม่ได้เฟอร์บี้จัดการ
เนี่ยสองคน
ต้องถือดาบด้วยลูก
สองคนเป็น
อ่า อย่าจับของเพื่อนนะลูก อย่าจับของเพื่อนนะ ไป
จะหมดเวลา
จะหมดเวลาแล้วน้องอินดี้จะกลับบ้านแล้วนะ
อีกนิดเดียว
นี่นะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีๆนะคะ อากาศดีๆนะคะ ก็ให้เด็กๆไปเล่นในสวนนะคะ ตามสไตล์คนสวยและคนน่ารักนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ จุ๊บค่ะเฌอเบ็ทจุ๊บครับ พี่นาจุ๊บครับ
เป็นอะไรตับ
โอ้โห น่ารักมากเลยครับ